ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel ในการดูดวงเสี่ยงทายทำนายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเอง ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเค วันนี้เราก็จะมาดู situationship กันนะครับ เสี่ยงทายทำนายสถานการณ์ในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทั่วไปหรือเน้นไปที่สถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ วันนี้มากันในหัวข้อที่ว่า ในที่สุดเขาจะเลือกคุณ เออ ในที่สุดเขาจะเลือกคุณ มาเสี่ยงทายกันนะครับ นะ เสี่ยงทายเปิดไพ่กันสดๆ เช่นเคยว่าในที่สุดเขาจะเลือกคุณ situationship วันนี้จะใช่สถานการณ์ของคุณหรือไม่ มารับชมไปพร้อมๆกันนะครับแนะนำว่าให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้าม เพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อนะครับ และบางทีไพ่อาจจะบอกถึงเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวอื่นๆที่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับ เออ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อนะครับ มาเริ่มกันเลยวันนี้ situationship จะใช่สถานการณ์ของคุณหรือไม่ ไพ่ใบแรกวันนี้คือ โอ้โห The Fool ลันลามาเลยใบแรก คุณหรือเขาไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่มีโอกาสที่พลังงานสลับฝั่งกันได้ หรือจะเป็นทั้งสองคนสองท่านเลยก็ได้นะครับ ความ The Fool แบบนี้เราทราบกันดีตามหน้าไพ่พลังงานหน้าไพ่ตามความหมายตำราสากลว่าไว้ The Fool คือความเบิกบาน จิตอิสระขั้นสุดชีวิตนี้ไม่กลัวอะไรอีกแล้วประมาณนี้ ข้อดีคือความเบิกบานใจสำราญใจ แต่มีข้อต้องเตือนเล็กน้อยคืออย่าประมาทนะครับ The Fool เขาออกจะลันลาแต่ดูจะประมาทไปสักนิดหนึ่งยืนลันลาริมหน้าผาตามภาพแบบนี้แต่คุณไม่ต้องกังวลนะครับ ตราบใดที่คุณยังมีความระแวดระวังในชีวิต คุณจะยังมีความสุขดีอย่างแน่นอนนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะ และยังบอกได้อีกอย่างหนึ่งด้วยว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนนี้ของคุณเป็นไปแบบสบายๆ เป็นไปได้ที่คุณกำลังคบหากับใครแบบสบายๆ ไม่คาดหวังกันมากเกินไปแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะ แล้วก็อืม ดูให้ต่อเนื่องดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อเป๊ะเลย The Emperor ออกมาใบนี้ไม่ธรรมดาไพ่จักรพรรดิตัวแทนของราศีเมษก็เด่น แล้วก็ความเป็นคนแข็งแกร่งมีอำนาจวาสนาบารมีนะ ไม่ว่าจะมีอำนาจวาสนาบารมีตั้งแต่เกิดเรียกว่าเกิดในตระกูลสูงตระกูลข้าราชการหรืออะไรก็แล้วแต่มีความรับผิดชอบสูงหน้าที่การงานดี หรือแม้แต่ทำงานเกี่ยวกับการปกครองมียศมีตำแหน่งแบบนี้ก็โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่นะครับหรือไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับตำแหน่งใดๆ แต่ใบนี้ทำนายได้ด้วยว่าชีวิตคุณมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่เสมอ หรือตัวคุณนั่นแหละที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความสำเร็จประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองประมาณนี้นะครับ โอเคไปกันต่อ พลังงานสามารถเป็นได้ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาเออ Emperor ออกมาแบบนี้ เป็นนิมิตหมายอันดีทั้ง The Fool ทั้ง Emperor ผู้ที่มีความสุขและมีความสำเร็จในชีวิตนะครับ โอ้โหหกดาบ Six of Swords รักทางไกลหรือไม่สถานการณ์ช่วงนี้นะครับ รักทางไกลหกดาบระยะห่างทางไกลล่องเรือตามภาพนี้ข้ามน้ำข้ามทะเล มีโอกาสที่คุณจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลนะ ไม่ว่าจะคบหาคนทางไกลอยู่แล้ว หรือกำลังจะคบกัน หรือกำลังศึกษาดูใจกัน แม้แต่เพิ่งเริ่มคุยกัน ถ้าเพิ่งเริ่มคุยกันขออนุญาตแนะนำตามตรงว่าเช็คให้ดีว่าเขามีตัวตนอย่างไรหรือไม่นะครับ ระวังโดนหลอกนะสมัยนี้นะครับ แต่ถ้าเคยเจอกันแล้วรู้จักตัวตนกันแล้วมีตัวตนแน่นอนพิสูจน์ทราบได้ว่าบ้านอยู่ไหนทำอะไรเป็นใครที่ไหนแบบนี้ก็ลองคบหาดูได้ ใบนี้มันเป็นเนื้อหาเป็นตัวแทนของความไกลกัน มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นระยะทางจริงๆ คุณอยู่ไกลกันจริงๆ หรือบางทีคนไม่ได้ไกลกันมาก แต่รู้สึกห่างเหินทางใจก็เป็นไปได้ บางท่านเจอกันแทบทุกวันแต่ห่างเหินทางใจก็เป็นไปได้นะครับ คุณมีอะไรที่ ผิดใจกันเล็กๆน้อยๆแต่ไม่บอกกันหรือเปล่า มีอะไรแอบไม่พอใจกันหรือเปล่า ในบางท่านนะ บางท่านเท่านั้นนะครับ แต่ท่านที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะ แล้วก็อืม โหเก้าถ้วย Nine of Cups คุณมีความสุขดีด้วยตัวเอง ทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนที่มีความสุขดีได้ด้วยตัวเอง โดยแทบไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอกสักเท่าไหร่ เรียกว่าใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ตามอัตภาพ จะมีคู่มีคนรักหรือไม่ก็ไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรสักเท่าไหร่ แต่สถานการณ์ชักนำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน แล้วต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าเริ่มจะขาดกันไม่ได้ อืม เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาเติมเต็มชีวิต เรามีเก้าถ้วยแล้วถ้วยที่หายไปหนึ่งใบคือเขาใช่หรือไม่ใช่อะไรประมาณนี้ คุณและเขาต่างคนต่างฝ่ายต่างเริ่มมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ น่าสนใจ อืม และธาตุน้ำก็เด่น เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับ เพราะนี่เป็นการเสี่ยงทายนะ การเสี่ยงทายดูได้ทุกธาตุทุกราศีดูได้ทุกท่าน และคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ โอ้อัศวินไม้เท้า Knight of Wands มีใครบางคนกำลังร้อนใจอยาก commitment อยากสานสัมพันธ์ อยากรวบตึง อยากกระชับความสัมพันธ์เข้ามา เป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ แต่ผมมองว่าตอนเนี้ยพลังงานจะมีแนวโน้มมาทางฝั่งคุณตำราสากลว่าไว้อัศวินไม้เท้าออกมา มีความกระตือรือร้นอยากกระชับความสัมพันธ์ เป็นไปได้ว่าคุณอยาก commitment กับเขาอยากขอสถานะจากเขาแต่เขายังไม่ให้สถานะ หรือเขายังคงนิ่งเฉยอยู่อ่านทีท่าไม่ออกอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับ ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เดี๋ยวมาดูกันต่อซิว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร และสถานการณ์นี้จะเป็นของคุณหรือไม่ ในที่สุดเขาจะเลือกคุณผมเชื่ออย่างนั้น อืม ฮ่าจริงด้วย Justice ไพ่ของคนราศีตุลก็เด่น แล้วก็เป็นตัวแทนของความยุติธรรมนะ ความยุติธรรมในบริบทนี้ผมทำนายตามหน้าไพ่ตามตำราสากลว่าคุณมีโอกาสได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี่เองว่าถ้าคุณอยากได้สถานะจากเขาอยากมีการคอมมิตเมนต์ใดๆเกิดขึ้น แล้วยังไม่เกิดขึ้น ถ้าเขายังไม่ให้สถานะคุณไม่ต้องรีบร้อนอย่าไปกดดันเขาใช้ชีวิตตามปกติเดี๋ยวดีเอง ตอนนี้เขาหรือเธอกำลังชั่งใจอยู่กำลังพิจารณาคุณอยู่ว่าควรจะให้สถานะกันเมื่อไหร่ ควรจะคบหากันลึกซึ้งแน่นเหนียวมากขึ้นหรือไม่อย่างไรอะไรประมาณนี้ คุณอยู่ในสายตาเขามาโดยตลอดนะครับนะความอัศวินไม้เท้าเมื่อกี้ตีความอีกอย่างได้ด้วยว่าคุณอยู่ในสายตาเขามาโดยตลอด บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัว แต่เขาหรือเธอส่องคุณตลอด ดูพฤติกรรมคุณมาตลอด เรียกว่าคุณเป็นที่สนใจของเขามานานแล้วเช่นกัน ไม่ใช่เพียงคุณชอบเขาเขาก็ชอบคุณ แต่เขาอาจจะยังลังเลด้วยความที่นะเป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึก แล้วก็อาจจะเคยมีความเจ็บปวดทางจิตใจมาไม่อยากเจ็บซ้ำสองอะไรแบบนี้ทำให้เขาค่อนข้างรอบคอบในการตัดสินใจนะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ สถานการณ์นี้จะใช่ของคุณหรือไม่ ในที่สุดเขาจะเลือกคุณ ไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณเสนอตัวจะทำอะไรหรือแม้แต่ไปสมัครงาน ผมว่าคุณจะได้ อืมทำไปเล่นไป ในที่สุดเขาจะเลือกคุณ ไม่ว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องใด ๆ ในชีวิต โอ้โหแปดถ้วยชัดเลย พูดไปเมื่อกี้ว่าคนคนนี้อาจจะเคยมีประวัติที่เจ็บช้ำน้ำใจมาหรือผิดหวังใด ๆ มาทำให้เขาหรือเธอจะต้องรอบคอบในการเลือกคู่เป็นพิเศษนะครับ อย่าไปกดดันเขานะ ว่าจะต้องให้คบฉันภายใน สอง เดือน สาม เดือน ถ้าไม่ให้สถานะจะไม่คบแล้วอะไรแบบนี้อย่าทำอย่างนั้นนะ ขออนุญาตแนะนำนะครับ ให้คบกันไปแบบสบายๆ ถูกใจก็คบกันไปเออ เดี๋ยวมันดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเอง ตอนนี้ผมมองว่าถ้าเป็นฝั่งเขานะ คุณให้เวลาเขา move on อดีตสักหน่อยก็ดี บางคนไม่ได้แปลว่าจะต้องอกหักผิดหวังมาเสมอไป บางคนอาจมีปัญหาอื่นๆ อาจจะเคยมีปัญหาตกงาน มีปัญหาหนี้สินหรือครอบครัวไม่สมบูรณ์อะไรแบบนี้ ให้เขาแก้ปัญหาของเขาให้เขา move on ปัญหาของเขาเดี๋ยวดีเอง พอเขาสบายใจขึ้นเขาจะเริ่มสนใจคุณมากขึ้น และมีโอกาสที่จะมาให้สถานะกัน เออ และจะได้หรือไม่ได้มาลุ้นกันนะครับ แต่ผมว่าได้นะ ตามสถานการณ์วันนี้นะ สถานการณ์วันนี้จะเป็นของคุณหรือไม่ในที่สุดเขาจะเลือกคุณ ผมเชื่ออย่างนั้น ว่ากันตามความเชื่อหนึ่งไม้เท้าเขาเลือกคุณแน่นอน เขาเลือกคุณแล้ว ในใจเขาเลือกคุณแล้วนะครับ แต่เขายังไม่ได้พูดยังไม่ได้บอกเท่านั้นเองนะ ไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครคุณจะเป็นใครก็แล้ว แต่ขอให้ใจชื้นไว้เลยว่าลึกๆ คนที่คุณเล็งอยู่ คนที่คุณคุยอยู่ คนที่มีน้ำใสใจจริงต่อกัน ดูมีทีท่าเหมือนจะชอบกัน แต่มันมีความเอ๊ะในใจว่าตกลงจะชอบกันจะรักกันหรือไม่อย่างไร เขาชอบคุณเขาถูกใจคุณมาก และในที่สุดเขาจะเลือกคุณ ในใจคุณเขาเลือกคุณไปแล้วเงียบๆแต่ที่เขายังไม่แสดงออก เพราะเขายังต้องการแน่ใจ ต้องการความแน่ใจต้องการดูคุณให้แน่ใจอีกสักพักแหมใจชื้นละ ขอไพ่ขยายอีกสักหน่อยสิเออ ไม่ธรรมดาวันนี้ ในที่สุดเขาจะเลือกคุณเชื่อมั่นในพลังงานไพ่นะครับ เราเชื่อมั่นในไพ่ทาโร่ความแม่นยำเกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อใจไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อืมปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็คืออะไรเศรษฐกิจสังคมโลกคนแวดล้อมเยอะแยะไปหมดนะครับนะถ้าจะบอกว่าแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เวอร์เกินไป ให้ไว้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเผื่อใจไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้แล้วหกถ้วยก็ออกมาโอ้โหความสัมพันธ์นี้ดีงามคุณกับเขาควรจะรู้จักกันแล้วสถานการณ์นี้ situation นี้เป็นของคนที่รู้จักกันแล้วถ้าคนที่ยังใหม่ต่อกันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยเพิ่งจีบกันเพิ่งทักทายกันอาจจะยังไม่ใช่ยังไม่ตรงสักทีเดียวแต่ถ้าคุณรู้จักกันแล้วคบหากันมาสักพักหนึ่งแล้วนี่คือดวงของคุณรับไว้ได้เลยนะนี่เป็นสถานการณ์ของคุณในที่สุดเขาจะเลือกคุณจริงๆคุณกับเขามีความสัมพันธ์กันมาเนิ่นนานไม่ว่าจะเป็นทางใจทางกายหรือว่าทางสังคมหรือแม้แต่ในความเชื่อคือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันมาจากอดีตชาติอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันเป็นคู่รักกันมาแม้แต่เป็นพ่อแม่ลูกกันมาในอดีตชาติตามความเชื่อนะหกถ้วยเนี่ยนะตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ที่แน่ๆในชาติภพปัจจุบันเห็นเห็นเลยไม่ต้องไปพึ่งพาความเชื่อคือคุณกับเขามีน้ำใสใจจริงต่อกันเออและเขามีแนวโน้มที่จะชอบคุณผมบอกแล้วว่าเขาเลือกคุณไว้ในใจแล้วแต่เขายังไม่แสดงออกเขาขอดูคุณให้ชัดๆอีกสักระยะหนึ่งเออมาลุ้นกันสถานการณ์วันนี้ ในที่สุดเขาจะเลือกคุณ อืม แล้วจะมีโชคดีอย่างอื่นบ้างไหมนอกจากเรื่องความรัก โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำโชคดีด้านอื่นบ้างไหมนอกจากเรื่องความรักได้ไพ่ราชินีเหรียญตำราสากลว่าไว้ว่าอืมใบนี้เป็นไพ่อภิมหาเศรษฐีไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดพลังงานสลับฝั่งกันได้คำทำนายแรก ตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาก็แล้วแต่ ต่างมีฐานะดีพื้นฐานครอบครัวดีตัวตนดีเรียกว่ามีความเพียบพร้อมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องร่ำรวยระดับมหาเศรษฐีตามไพ่ใบนี้แต่บางท่านอาจจะรวยมากๆจริงๆก็ได้หรือบางท่านมีกินมีใช้สุขสบายก็ได้แม้แต่ท่านที่ยังบอกว่ายังลำบากอยู่ใบนี้ยังบอกด้วยว่าอนาคตมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้และฐานะดีขึ้นโดยลำดับตามความขยันขันแข็งและตามความศรัทธาประมาณนี้คุณอยู่ในช่วงดวงดีถ้าคุณลำบากคุณจะสบายยิ่งขึ้นนะบอกแล้วว่าไพ่ดีๆสามารถออกมาได้เสมออย่ากดข้ามใครดูมาโดยตลอดไม่กดข้ามผมยินดีด้วยคนที่ลำบากอยู่มีโอกาสสุขสบายขึ้นคนที่สุขสบายอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้นและเขาเลือกคุณในสายตาเขาเขามองคุณดีงามมาก เช่นเดียวกับที่คุณมองเขาคุณมองเขาดีมากดีงามมากๆในสายตาคุณเขาก็มองคุณดีงามมากๆในสายตาเขาเช่นเดียวกันมาขออีกสักใบสิ ชัดๆไปเลยวันนี้ฟันธงชัดๆในที่สุดเขาจะเลือกคุณ เลือกไหมเลือกไหม เลือกไหมเลือกเออ ในที่สุดเขาจะเลือกคุณ โอ้โห The World ออกมาหายห่วงตำราสากลว่าไว้ว่า complete จบบริบูรณ์สำเร็จเสร็จสิ้นมีความสุขร่วมกัน ประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆก็แล้วแต่คุณที่คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ situationship วันนี้เป็นของคุณรับไว้ได้เลยนะครับนะ ในที่สุดเขาจะเลือกคุณแต่ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ The World นี่แถมให้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จใดๆก็แล้วแต่ในเรื่องที่คุณรออยู่นะครับโอเครับไว้เลยนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญและมีโชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ